สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองซึ่งเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงของลูกจ้างประจำนะครับก็คือ ลูกจ้างประจำเนี่ยเข้าไป แอบเล่นการพนันกันในสถานที่ราชการในวันหยุดราชการนะครับแล้วปรากฏว่าถูกสั่งให้ออกจากราชการถือว่าเป็นการลงโทษทางวินัย ที่ ไม่เหมาะสมก็คือเป็นโทษที่หนักเกินไปหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 142/2559 เดี๋ยวเราลองมาดูคำวินิจฉัยกันนะครับซึ่งเอาโดยสรุปก่อนนะครับก็คือศาลมองว่าการ ลงโทษปลดออกจากราชการเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพราะว่าความผิดเนี่ยไม่ถึงขั้นเป็นการต้องออกคำสั่งให้ออกจากราชการทีนี้ศาลเขาให้เหตุผลมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรเดี๋ยวเรามาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการพิจารณาความผิดและการกำหนดโทษทางวินัยเนี่ยนะครับ กรณีที่การกระทำของผู้ถูกกล่าวหา ก็คือลูกจ้างประจำเนี่ยเป็นความผิดทางวินัยตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ ผู้กระทำผิดวินัยก็จะต้องถูกลงโทษซึ่งในการพิจารณากำหนดโทษทางวินัยผู้มีอำนาจพิจารณาจะต้องใช้ดุลพินิจกำหนดระดับโทษเนี่ยให้เหมาะสมกับพฤติการการกระทำความผิด และก็อยู่ภายในขอบเขต ระดับโทษตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งจะต้องคำนึงถึงหลักความเป็นธรรมในการกำหนดโทษตลอดจนคำนึงถึงนโยบายของทางราชการประกอบด้วยนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยลูกจ้างประจำของส่วนราชการพุทธศักราช 2537 ในข้อ 46 ลูกจ้างประจำจะต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย โดยไม่กระทำการใดๆอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่ว การกระทำความผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุกหรือโทษที่หนักกว่าจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก หรือให้รับโทษที่หนักกว่าจำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือละหุโทษหรือกระทำ อื่นใดหรือการกระทำอื่นใด อันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงก็จะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ในข้อ 52 ลูกจ้างประจำผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงให้ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุสั่งลงโทษปลดออกหรือไล่ออกได้ตามความร้ายแรงแห่งกรณีนะครับทีนี้นะครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ย ก็คือผู้ฟ้องคดีทั้ง3ในเคสนี้นะครับเขาเป็นลูกจ้างประจำของส่วนราชการ โดยผู้ฟ้องคดีที่1และผู้ฟ้องคดีที่3มีตำแหน่งผู้รักษาอาคาร ส่วนผู้ฟ้องคดีที่2มีตำแหน่งคนงาน นะครับก็คือเขาได้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองทั้ง3คนนี้นะครับ ทั้ง3คนนี้นะได้ลักลอบเล่นการพนันและก็ถูกจับได้ อธิบดีกรมจึงมีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยออกจากราชการเนื่องจากว่ามีพฤติการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงตามข้อ 46 วรรค 2 ของระเบียบกระทรวงการคลังกรณีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดี จากการที่ลักลอบเล่นการพนันไฮโลเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย ในวันหยุดโดยใช้สถานที่ราชการ ผู้ฟ้องคดีทั้ง3ได้ให้การรับสารภาพ ศาลจึงมีคำสั่งคำพิพากษาลงโทษปรับนะศาลลงโทษปรับอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นผู้ฟ้องคดีทั้ง3อุทธรณ์คำสั่งปลดออกซึ่งอกพ.กระทรวงเนี่ย ก็มีมติยกอุทธรณ์ก็คือไม่รับคำอุทธรณ์ เพราะนั้นทั้ง3คนเนี่ยเขาจึงได้นำเอาคดีมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งลงโทษและมีมติยกอุทธรณ์นะครับ ทีนี้เรามาดู คำวินิจฉัยของศาลปกครองนะครับศาลปกครองได้พิจารณาว่า ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เป็นเพียงลูกจ้างประจำ ไม่ได้มีหน้าที่ในการกวดขันการกระทำผิดกฎหมายโดยมีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลอาคารของหน่วยงานไม่ได้มีหน้าที่ติดต่อหรือบริการประชาชนโดยตรง และไม่ได้เป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักหรือเล่นการพนันเป็นอาจิน อีกทั้งความผิดดังกล่าวได้กระทำนอกเวลาราชการไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ การที่กพ.ซึ่งเป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลได้รวบรวมแนวทางการลงโทษที่ปรับบทความผิด ได้ถูกต้อง และกำหนดระดับโทษเหมาะสมกับพฤติการแห่งการกระทำผิด ซึ่งกรณีการเล่นการพนันมีการลงโทษตัดเงินเดือนและลดขั้นเงินเดือนการลงโทษผู้ฟ้องคดีทั้ง3จึงต้องคำนึงถึงระดับโทษที่ส่วนราชการอื่นลงโทษด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็หมายความว่ากพ.เนี่ยเขาเคย มีบทลงโทษ ในกรณีนี้นะครับสำหรับแนวทางการลงโทษตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2546 เป็นเพียงคำแนะนำให้ส่วนราชการนำไปพิจารณาประกอบการใช้ดุลพินิจไม่ได้หมายความว่าหากข้าราชการกระทำความผิดฐานเล่นการพนันแล้วจะถือว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงทุกกรณีนะครับไม่ได้ใช้กับทุกกรณี ดังนั้นการกระทำของผู้ฟ้องคดีทั้ง3จึงยังไม่อาจจะถือได้ว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับแต่ว่าเป็นความผิดวินัยในฐานกระทำการ อันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วตามข้อ 46 วรรค 1ของระเบียบดังกล่าวซึ่งผู้บังคับบัญชามีอำนาจสั่งลงโทษให้เหมาะสมกับความผิดวินัยไม่ร้ายแรงได้นะครับเพราะนั้น ศาลจึงพิจารณาว่าคำสั่งลงโทษปลดออกจากราชการ และมติที่ยกอุทธรณ์เนี่ยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะนั้นศาลพิพากษาเพิกถอนคำสั่งนี้นะครับ